สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เรามีงานรถเกรดครับนี่ รถเกรดก็ให้หนุ่มกิวขับล่วงหน้าไปก่อน นี่ไฟพริบแพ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 บนี่แหละ 140 H VHP หนุ่มกิวก็ขับให้ครับ ทำไมถึงต้อง <laughs> ให้หนุ่มกิวขับคันนู้นคันนี้ <laughs> หนุ่มกิวเป็นใคร <laughs> หนุ่มกิวก็เป็นน้องภรรยาหรั่งเกรดเดอร์เองครับ เราก็ป้อนวิชาให้ทุกอย่าง ไม่ว่าอะไร ตั้งแต่ไปหัดขับแมคโครกับเราแล้วครับ เราก็ป้อนวิชาให้ก็ได้ มีอาชีพติดตัวแล้ว มีเงินเดือนแล้ว เลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้แล้ว เลี้ยงพ่อแม่ได้ นี่หนุ่มกิวก็มีอาชีพติดตัวแล้วครับ ขับแมคโครอยู่ครับ ประจำตำแหน่งแมคโคร ก็เริ่มไต่เต้าหัดขับรถเกรดไปเรื่อยครับ เดี๋ยวก็เก่ง วันนี้หรั่งเกรดเดอร์ก็มีงานรถเกรดครับ งานรถเกรดเราก็ไปหน้างานก่อน ก็ให้หนุ่มกิวขับไปให้ แล้วก็ข้างหน้าเราก็ยังมีรถบดสั่นสะเทือน ก็ตามกันไปนี่แหละครับนี่ เป็นงานรีไซเคิล วันนี้เราไปเคลียร์ริ่งไหล่ทางก่อนครับ เคลียร์ริ่งไหล่ทาง ปักสเตย์วัดระยะเนาะ นี่ รถบดก็ล่วงหน้าเราไปแล้ว นี่ พนมดงรักนี่ ตรงนี้เป็นใจกลางพนมดงรักครับนี่ สุรินทร์ พนมดงรักสุรินทร์ รถบดสั่นสะเทือนแคทล้อเรียบ CS11 GC นี่ไปแล้ว แซงไปก่อนแล้วครับ เอาล่วงหน้าไปก่อนแล้วกัน ไว้ไปเจอกันหน้างานครับ ถึงหน้างานแล้วครับ นี่ ก็เคลียร์ริ่งไหล่ทางก่อนเนาะ ปาดหญ้าวัสดุออกก่อน วันนี้มีงานรถเกรดครับ ก็อยู่กับเจ้าคู่หูครับ 140 H VHP ตรงนี้เป็นงานกัดเนาะ หญ้าออกก่อนครับนี่ ตรงนี้เราเสริมหินคลุกหน่อยครับนี่ ตรงนี้เราเสริมหินคลุกหน่อยนี่ ปล่อยมาแล้ว ก็เทไปได้ครึ่งดำแล้วเมื่อกี้ บ้านระเพาบ้านระเพาโชคนาสามนี่บ้านกระเพราหรือบ้านระเพานี่แหละครับ วัดระเพา และลมระไซ ก็ไม่ใช่ ตรงนี้เป็นบ้านอะไรนะ <laughs> มะเมียงมะเมียงครับมะเมียง บ้านมะเมียง นี่เทเสร็จแล้วเอาต่อไปก็เป็นหน้าที่เรา โอ้ทีมงานหกล้อ ขนหินคลุกไปช่วยปราสาทตาเมือนแล้วนี่ปราสาทตาควายแล้วนี่ หนึ่งคันสองคัน สามคันโอ้ คันนี้รอแท้ สี่ ห้า หกโอ้ทานน้ำใจดีๆ ขนไปปราสาทตาควายแล้วนี่2 วัน 3 วันแล้วครับ ทีมงานหกล้อ ผ่านตรงที่เราทำงานพอดีเลย นี่เราก็ ปรับเกรดหินคลุกก่อนครับนี่ ปรับเกรดหินคลุกก่อน ไม่ได้เอาตัวติดกระจกมาเนาะ เสี่ยเอ็มก็มากับเขาด้วยตัวนี้ เสี่ยเอ็มก็มากับเขาด้วย อ้าวเสี่ยเอ็มไปไหนปราสาทตาควาย ตาเมือน อ๋อไปไปไปหนูรถติด เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมเสี่ยเอ็มครับ โอ้ นครตานีก็มา เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม รถเสี่ยเหมียวนี่ใครขับนี่รถเสี่ยเหมียวนี่คันข้างหน้านี่ ไปปราสาทตาเมือนครับรอบนี้เมื่อวานน่าจะไปปราสาทตาควายเลย วันนี้ไปปราสาทตาเมือน ดูรถเสี่ยเหมียวใครขับครับนี่ ทีมงานของหรั่งเกรดเดอร์เองครับ ทีมงาน6ล้อนี้ ทีมงานหรั่งเกรดเดอร์เอง หนุ่มนนท์หรือเปล่าขับนี่ใครขับนี่ เสียนนท์เสียนนท์ แหม ว้ามาเป็นกองทัพเลยครับ ไปปราสาทตาเมือนธมครับนี่ โอ้ปาโล เป็นทีมงานของหรั่งเกรดเดอร์เองครับชุด6ล้อ ชุดนี้ เอาขออนุญาตปรับเกรดหินคลุกกันครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามครับ สวัสดีครับ ต่ออีกนิดนึงครับนี่ <laughs> มาดู หนุ่มกั๊กถอย นี่หนุ่มกั๊กถอยพ่วงแม่ลูกครับ แน่นอนจริงๆ ถอยรอบเดียวจบ สวัสดีครับ